ระวัง CF ระวัง CF
รวมหน้าวับรอ
หน้าบ้านโล่งนะ หน้าบ้านโล่ง
หน้าวับรอเลยลงหน้าวับรอเลย
ไปยิงเอ้ย ไม่ต้องตี CF ดิไอ้ฟาสช็อต
อย่าไปทำ
อย่าทำ CF
เข้า
ทันกันเหรอ
เข้าปิดหน้าบ้าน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 ก่อนโอ้ยยังไม่ CF ตายบานเราเข้าเลย CF ตาย
เข้ามา NT จะหมด NT จะหมดบากิให้หน่อย ดันมาดิข้างหลัง
ดันมา
ขนาดกันแล้วนะ
โดนจับโดนจับ
แกยิงให้แล้วซุป NT บอกกูยิงไม่
แอโร่เลยแอโร่เลย
แก้แมงดาเลยที่เขตแก้แมงดา
อีกลูกนึง ยิงมาอีก
มันจับเรา มันจับเรา
ยิงมาอีก
พี่ติดแมงดา
ที่ตะเขตแก้แมงดาหน่อย
ดันเลย
จับหมดแล้วจับหมดแล้วจับหมดแล้ว
โคเมต
ก่อนดันก่อนเลยยิงก่อนเลย
ยิงไปก่อนก็ได้บียิง
ไปเลยวิ่งผ่านเลย
เขาตายเยอะเลย
ครับ
วิ่งผ่านมาเลยครับผมวิ่งผ่านมาเลย
ขอบคุณบากิแต่กูติดแมงดา
ไปเอ็มดีปิดคาฟ้าเลยครับ
เขตที่เราพี่มีบิชอปอ่ะ
ไม่มีแจะ
จับแล้ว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 
จับแล้วจับแล้วโถมจับแล้วโถม
แล้ว
วิ่งขึ้นบน
ดิดหมดแล้ว
ข้างหน้าไม่มีอะไร
วิ่งขึ้นบนวิ่งขึ้นบนวิ่งขึ้นบนไปวิ่งขึ้นบนไปวิ่งขึ้นบนวิ่งขึ้นบนวิ่งขึ้นบนอ้อมลงปิดคาฟ้าปิดคาฟ้าขอบคุณครับบากิกูอีกแล้วขอบคุณครับ
มันมาล่าง
มันมาล่าง
ยิงตายหมด
เลยเยดโด
อ้อมขึ้นบนอ้อมขึ้นบนบนปล่อยแม่งไอ้สัตว์ ดันลงไปดันลงไป
มันยังเลย
ไปยันมาคาฟ้าวิ่งมาโหดโหดหน่อยโหด
แป๊บนึงกำลังเข้าตัวเข้าไม่ได้เลยแป๊บนึง เดี๋ยวอะไรอะบี
ปิดคาฟ้า
ปิดคาฟ้าปิดคาฟ้า
บากี้บากี้บากี้
อ๋อจะเล่นชาโดว์ใช่ไหม
พายุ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  พายุคาฟ้าหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
บากี้ให้ดงรูนหน่อยดิ
เจี๊ยบอดี้ลัดกูจะจับ
ครับผม
บากี้เขายังไม่มาเลย รอแป๊บนึง
บากี้กดพุดดิ้งมาเลยบากี้อ่ะ
แป๊บพี่แบงค์ตายเมื่อกี้พี่สั่งลงไปตายหาเลย
ปล่อยเซฟตี
มันไม่ใส่กันฟอสเลย
มาร์คตีหินที
โอ้ยตีหินอยู่เหรอ
โอเคโอเคปล่อยแล้วปิดคาฟ้าไว้
อ่ะกี่แล้วอ่ะ
ไว้สายพอระเบิดเสร็จนะครับกลับมาเปลี่ยนเป็นกระโดดไปเน็ตฟิวให้ผมที
ไม่มาแล้วมั้ง
กระโดดจับแทนทูล่าผมหน่อยอ่ะ ไม่รู้นี่ยิงไม่แรงไม่รู้แต่ทำไมหมดดงกูงงมาก
หลอดไม่ต้องวางก็ได้มั้ง
เดี๋ยวอะไรบีมา
ชอไม่ต้องวางครับแลนทับขึ้นมาแลนทับขึ้นมาจุดเซฟ
ฟ้าเร็วเร็ว
ฟ้าพังแล้วฟ้าพังแล้วพังแล้ว
User in your channel timed out. User was
รถหน่อยรถหน่อยข้างหลัง
ไหนใครท้ากู
เออไป
หนึ่งอ๋อต่อเฮียนี่เอง
ตั้งโซนพ่นไปตั้งโซนพ่นไป
อยู่ไหนหนึ่งนะ
นายกูวงละ
จ้า ดิดหมดแล้ว
หลัง
หินเป็นไง หินเป็นไงหินเป็นไงไม่ต้องเข้าเยอะปิดกับฟ้าไว้หน่อย
พี่เขตพี่เขต
โอ้ยพี่เขตนิดเดียว
เอาตีไหนอยู่พี่เขต
ไป
เฮ้ยไอ้นี่หน่อย ไลกิ้งหน่อย
ไปเดินเลยเดินเลยเร็วเดินเลยเร็วเร็วเร็ว
ดิสเปลไว้ดิสเปลหน่อย
ไปเอาอีกเอาอีกโอละละโอละละละลาโพงนี่
ข้างหลังหลังขึ้นเร็วข้างหลัง
ไปข้างหลังข้างหลังแพ็ค
ว่าแข็งไอ้สัตว์
ชั้นสามแพ็คชั้นสาม แพ็คชั้นสาม
ว่าแข็งหาบี
ตีหินมา
ตีเลยมันจะได้มาบุกเรา
หินไม่มี
ตีเลยตีเลยตีหินเลยตีหินเลย
ตีนะเอสทีกดธงเรื่อยๆนะ
ชั้นสามก็หินเลย
กดธงเรื่อยๆนะจ๊ะ
แม่งกดมาไอสัตว์กูตีหินแล้ว
นึกว่ามันนึกว่าจะฆ่าผมได้วี
ทำ damage เฉียงดิทำ damage เฉียงดิทำตรงๆโดนจับนะ
เข้าหน้าบ้านนะเอส
พี่เขตพี่เขตไปกันเลยก็ได้พี่เขต น่าจะไหวแล้วแหละ
มันปิดหน้าบ้านนะ
อ๋อรถไล่เลยจ้ะเก๊
อมไหม
อะไรนะพี่
รถไล่
อะไรนะ
ตีเลยไม่ต้องอม
ตีแล้วแตกแล้ว
เติมเน่าครับ
มันกันหน้าบ้านแล้วนะ
แป๊บนึง
เติมมันเน่าพี่ล็อกอินเน่า
ถ้าเข้าไม่ได้เราปิดไอพีโบนัสก่อนนะ
ครับรุนไนยูมาบาจิทำ damage เฉียงทำ damage เฉียง
คนที่เข้าไม่ได้เราปิดไอพีโบนัสก่อน
บีอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ของผมไอพีร้านโชค
กันสามไว้ก่อน
กันสามไว้ก่อน
กันเฉียงอะอย่า damage ตรงๆดิ
เย็ดเค
เมื่อกี้เหยียบขึ้นมาให้รุ่นหน่อยดิ
ยังเติมอยู่ยังเติมอยู่ยังมาอยู่
ยังเติมอยู่นะยังเติมอยู่นะ
อยู่ไหนเนี่ยเดินไม่รอเลย
มาอีก
มันค้างอะไรวะ
โอ้โหมันแหลกจังวะ
เชนเชนเชน
เดินแรงให้แล้ว
เชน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 
โดนจับโดนจับ
อ้าวตายเลยไม่มีโว
เฮ้ยตายแล้วบี
หาย นั้น ดงปิดบากิเดี๋ยวบังกิเอง ดงปิดกินะบังกิเองนะ
ผมไม่ไปผมไม่ไป
โอ้โหนอนเลย
รอเยื่อเตรียมวิ่งเข้าสวนเลย
ครับผมครับผม
เอ้ยอย่าไปดิพี่กา
เฮ้ยไม่ต้องขึ้นมาเยอะไม่ต้องขึ้นมาเยอะครับ
ไม่ต้องขึ้นมาเยอะครับไม่ต้องขึ้นมาเยอะครับ
พี่เอ็มปิด
เชนไปเชนไป
โอเคครับผม
ใส่โน้ต
เจ้าว่าหลอกเพื่อตาติด
เอาหน้าบ้านเดี๋ยวนะบีนะ เขาหลังบ้านไปเดี๋ยวผมตาย
แพ็คไว้นะแพ็คไว้นะแพ็คไว้นะ
คุณไหนมาไม่ได้บากิเหรอวะ
คาฟ้าเหรอ
กราฟออกไปของข้างนอกดิกราฟตรงนี้ใครจะไป
ได้แล้วได้แล้ว
ตาแดงมา
ชั้นสองขึ้นบนชั้นสองขึ้นบนออกเลยชั้นสองขึ้นบน
เป็ดโดนปลด
ตาแดงบี้
ดันออกดันออกไว้ ชั้นสองขึ้นบนเลยลูไนท์อ่ะ
เปิดขุดตลอดทางด้วยการมุด
หนึ่งผม
เต๋อฝากหินก่อนเต๋อฝากหินก่อน
ตาแดงลงหลัง
แม่งจอดสุดท้ายเลย
บาลานซ์วัดมาพี่
เดี๋ยวละครับ
ผ่อนไม่หมด หมด balance วัด
หมด balance วัด EN
โอ้ยสองหลังเลยเหรอ
EN วัด